ผมได้มีโอกาสไปแอ่วงานแอ่วชุมชนยลวิถีชมของดี ห้า ชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ มีชุมชนที่ได้มานำเสนอก็คือ ชุมชนวัดศรีนวรัตน์ อำเภอสันป่าตอง ชุมชนวัดป่าตาล อำเภอสันกำแพง ชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด ชุมชนวัดศรีสุพรรณ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ชุมชนวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด เปิ้นจัดที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ งานนี้บอกได้เลยว่าต่างชุมชนแต่ละที่มีของดีอะหยัง เปิ้นคนเอามาฮื้อพอฮื้อก้อยกันเต็มที่ บ่ว่าจะเป็นงานฝีมือ งานเอกลักษณ์ สถานที่แอ่ว ไปงานนี้งานเดียวได้พอกอยตึงห้าชุมชนเด็ดก็ครับ และที่สำคัญ เปิ้นเอาเมนูซึ่งเป็นเมนูอาหารพิเศษของเปิ้น มาฮื้อจิม มาฮื้อกอย และเปิ้นก็มีการประกวดสำหรับชุมชนตวย ผมเป็นกรรมการตัดสินสำหรับชุมชน ก็เลยต้องจิม ต้องกอยการตกแต่ง บอกได้เลยว่าล้ำขนาด ตัดสินยากขนาดเลยครับ บรรยากาศจะเป็นจะไดไปพอกอยกับผมเลยเน้อ
ตรงเป็นจองซอเพลงผ้ามา ปีเนบดอกฟ้าน้องจะว่าดอกจริง ใส่ตัว เขาปิ้งไข่เอาชิงซ่อนข้างฮักป่อใบ นากวางอายจะเอาบ่เอา
นะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดกิจกรรมสมัชชาคุณธรรม มหกรรมความดีจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ให้พี่น้องเครือข่าย ต่างๆนะคะ ได้มีพื้นที่ ในสังคมนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีการจัดกิจกรรมเที่ยวชุมชนยลวิถีชมของดี ห้า ชุมชนนะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรม โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นเวทีกลางในการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงผลสำเร็จของการขับเคลื่อนคุณธรรมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ และก่อให้เกิดการรวมตัว เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจน เกิดกิจกรรมชมแชร์เชียร์ชุมชนองค์กรอำเภอ คุณธรรมที่ได้รับการประกาศยกย่องเป็นระดับต้นแบบนะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้มี ชุมชนองค์กรอำเภอที่เป็นระดับต้นแบบกว่า แปดสิบ หน่วยงานนะคะ พร้อมกันนี้เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมเที่ยวชุมชนยลวิถีชมของดี ห้า ชุมชนนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่พัฒนาต่อยอด เพื่อที่จะส่งเสริมให้ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ได้มีการพัฒนาทั้งในเรื่องของศักยภาพของพื้นที่นะคะ เรื่องของภูมิทัศน์ในสถานที่ท่องเที่ยวตลอดจนพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ สร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และก็สร้างโอกาสสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเครือข่ายชุมชนคุณธรรมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านยึดมั่นในคุณธรรมแล้วเราจะก้าวหน้าสร้างสังคมที่สงบสุขทำให้จังหวัดเชียงใหม่ของเราเป็นจังหวัดคุณธรรมอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ขนมสมุนไพรสามสาว แสดงว่าแปลงด้วยสามสาว
เจ้ามีสามสาวทำตัว
กะทำตัว
แล้วก็มีเนี่ยค่ะขิงข่าตะไคร้เจ้า
อ๋อ มีขิงข่าตัว
เจ้าขิงข่าตะไคร้
อ่า
สามอย่าง
สามอย่าง
สามสาวเจ้า
ครับเลยห้องสามสาวเนาะ
เจ้า
แล้วนอกนี่ก็มีอย่างเป็นห้องว่าขนมคนยองนี่กรอบกรอบอร่อยเนาะครับปกตินี่ต้องไปถ้าไปแอวประตานได้กินหมดเลยเนาะมูนี่มูนี่นะอ่าครับ อันนี้เป็นกำลังอย่างอยู่ครับนี่
นี่สาบะเขือเจ้า
ตำบะเขือ
สา
สาบะเขือ
สาบะเขือเมือง
อ๋อ
สาบะเขือยองเจ้า
ยองเนี่ยเนาะ
เจ้า อันนี้ก็คือส่วนผสมของมันเนาะ
ครับ
คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ
ครับ
เจ้า
สูตรเด็ด
ของเจ้ายองมาก่อน
ครับ ถ้าไปแอวประตานนี่ได้จิมอยู่เนาะ
จิ้มอยู่
นี่
แต่เมื่อก่อนนี่เพิ่นใส่จิ้นหนักที่
ครับ
เดี๋ยวนี้ใส่จิ้นหนัก
จะจีนนักเนาะอันแน่แน่แน่ <laughs> เอาไปแอวบ่น้อง
เจ้า
น่าสนใจเนาะเออปลาตาลนี่นะ
มีงา มีใส่เพื่อสุขภาพ
ครับ นี่นะ
นี่จะมีผักกระถินหรือผักเละกับเละ
พักพักอีและ
ผักเละ
ผักและละบ้านปลาตาลในห้องว่าหยัง
ผักเละนะจ๊ะ
ผักและเนี่ยเนาะ
เจ้าผักเละ
อ๋อแล้วนี่คือหยัง
งาดำ
งาดำ
มาใส่มันมีน้ำพริก
อันนี้พริกพริกป่น
เจ้า พริกแอร์เรามาป่น
อ๋อ
แล้วก็หอมเต็มนี่ตำใส่แล้ว
ครับ
ตะไคร้ตะไคร้
อ๋อโอเค
จะเป็นบะเขือตัวนี้เนาะ
ครับ
เขือกลางกก
บะเขอนี่มันถึงลำได้เนาะ
เจ้า
กะจือบะเขอเนี่ยเนาะ
จาง
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้จะประกด
เจ้าเอาปะกด
อ่ะประกดเนาะอันนี้แต่ยังเหมือนนี่แบบเปิดเผยแต่เนาะ อันนี้คือนี่ไปก่อน อันนี้บะลำไยขอบคุณครับ บะลำไยเนาะ
อันนี้ยำหนังเจ้า
อันนี้ยำหยัง
<laughs> ยำหนังเจ้าคนยองเจ้าเจ้า
ยำหนังอ๋อยำหนังแบบคนยองเลย
แบบคนยองเลยเจ้าเจ้า
อ๋อ ครับ
ก็ใส่มีก็ใส่บะเขือใส่หอมตัวหน่อหนังเขาไม่มีบ้านเฮาอยู่แล้วนะเจ้า
ครับ อ๋อ
บ้านเฮาก็ทำน้ำหนังอยู่แล้วเฮาก็ได้หนังมาเนี่ย เอามายำเจ้า
ครับ ปกติขายอยู่แล้วเนาะ
เจ้า ขายอยู่แล้วเจ้าขายตลาดนัดเจ้าเจ้า
ครับ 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 ขอบคุณครับ อันนี้จะเป็นโซนของพี่น้องชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมีการวิธีบำบัดธรรมชาติต่างๆ มีลูกประคบ แล้วก็สมุนไพรที่ทำลูกประคบ อันนี้เป็นลูกประคบ ลูกดูดกลิ่นตัว
เจ้ามีลูกโดดกิน
ดูดกลิ่น ดูดกลิ่นนี่มันเป็นสมุนไพรเนาะ
ครบเจ้า เจ้าสมุนไพรเจ้า
และนี่คือหมอนหยัง
หมอสมุนไพรเจ้า
หมอนสมุนไพร
เจ้า
อ๋อ ทำจากหยัง
เจ้าไอ้นี่มันเป็นสมุนไพรเจ้า
สมุนไพรโดยตรงเลย
เจ้าเจ้าสมุนไพรโดยตรงเลยเจ้า
อ๋อ แล้วปกติถ้าสมมติคนไปซื้อติดต่อนี่ไปหาที่ไหนนี่
ไปที่เทศบาลเชิงดอยเจ้า
เทศบาลตีนดอยเนาะ
เจ้าเชิงดอย
เชิงดอยนะครับ อ๋อ ไปติดต่อตีเทศบาลเชิงดอยได้ อืม มีแหวจ้างตัว
เจ้านี่ของของของดีดอยสะเก็ดเจ้า
ตุ๊กตาจ้างตัว ดอยสะเก็ด ครับ อันนี้คือวัดพระธาตุดอยสะเก็ด แล้วก็เพิ่นจะมีโปรแกรมท่องเที่ยวตัวโปรแกรมการท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ มี แผนที่ท่องเที่ยวตัว วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวง แล้วก็หนองบัวพระเจ้าหลวง อันนี้ขึ้นชื่อดอยสะเก็ดนี่ก็จะมี สกายวอล์กดอยสะเก็ดหนองบัวพระเจ้าหลวง น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดสวนพฤกษศาสตร์ทวีชน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยหงไคเขื่อนแม่กวงอุดมธารา อันนี้จะเป็นของกินตีนดอยกะครับ
เจ้า อันนี้แกง
จากจากที่ไหนครับ
ของวัดดอยสะเก็ดเจ้า
วัดดอยสะเก็ด มีอย่างพองนี่ครับนี่
อัน มีแกงโฮะสูตรเจ้าคุณเจ้า
อ๋อ ไหนไหนแกงโฮสูตรเจ้าคุณ
เออ เจ้า
แกงโฮอันอันเป็นจะได้ถึงว่าสูตรเจ้าคุณครับ
เออเพราะว่าหลวงพ่อนี่เปิ้นบ่ใส่หน่อส้ม
อ๋อ
อืมแล้วเปิ้นบ่เอาแกงเก่ามาแกง
เอาบากแกงเก่า
เออ อันนี้คือแกงฮังเลเปิ้นยะแกงฮังเลแล้วมาคั่วโฮะ
ครับ
อันนี้แกงแคปลาแห้ง
ครับ
เออ แล้วอันนี้ซ่าผัก
ฟ้าพักอ๋อ
เจ้าอันนี้น้ำพริกเห็ดลม
แม่ลม
อันนี้น้ำพริกตาแดง
พี่ตะแดง
ลาบคั่ว
ลาพัว
เจ้าไข่หมูไส้อั่วเนี่ย
ครับผม อ๋อ
ของกินบ้านเฮา
ครับครับ
เจ้า
โอเค และและวันนี้เอามา โชว์เต็มที่เลยเนาะ
เอาเอามาโชว์เต็มที่จ้า
เอามาชมชีกันแล้วจะร่วมกันแข่งขันเนาะ
อ่าจ้า
อ่า ประกวดสำรับพื้นเมืองนี่เตอเนาะ
เจ้า
อันนี้คือจากดอยสะเก็ด และนี่คืออย่างข้าวเงี้ยวของไผ่นั่น
เจ้า อันนี้ข้าวต้มเงี้ยวดอยสะเก็ดที่ขึ้นจื่อเจ้า
อ๋อ พอข้าวเงี้ยวนี่ขึ้นชื่อดอยสะเก็ด
เจ้า เจ้า
ขายที่แถวแถวสี่แยกนะคะ
เออเจ้าของป้าจิตนะเจ้า
อ๋อประจิต
เจ้า
และก็นี่คือเครื่องเคียง
ผัก ผักกับลาบเจ้าผักผักโซกเจ้า
ผักกับลาบมื้อนี่ ครับ อันนี้เนื้อเก็ม ร้อยสาวไส้อั่วเนื้อ แล้วก็มีโรตีตัวเองขอบคุณครับแม่ อืม กำไม้กำ อันนี้คือโรตีของดอยสะเก็ดครับ
เจ้า สวัสดีค่ะ จากดอยสะเก็ดค่ะ แป้งโรตีนี่จะมีแป้ง
อ๋อ
แป้งเนยผสมไอ้ขมิ้นน่ะค่ะแล้วก็แป้งดอกอัญชัน
ครับ
แล้วก็แป้งใบเตยเจ้า เดี๋ยวนี้จะเป็นส่วนประกอบของแป้งที่นวดน่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
เจ้า
อ๋อ อันนี้ส่วน
เจ้า
ของดีของดอยสะเก็ดเห็นอย่างหนึ่ง
เจ้า
ปกตินี่อยู่ดอยสะเก็ดนี่เปิ้นขายกันที่ไหนหรือว่าจะได้กัน
ขายอยู่หน้าธนาคารออมสินเป็นรถพ่วงค่ะแล้วก็
หน้าธนาคารออมสิน
เจ้า
ตอนเมื่อแลง
มะแลงเจ้า
อ๋อ
เจ้า
ไปไปหันทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ เจ้ามีหลาย
อ๋อ
ที่จริงจะมีหลายหน้าเยอะกว่านี้ มีพิซซา มีมะตะบะ เดี๋ยวเจ้า
ครับ
มีหลายอย่าง มีหลายหน้าอยู่
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ของ ของส่วนของพี่สาวนี่จะมีเป็นเนื้อเค็มเนื้อนึ่ง
เนื้อเค็มเนื้อนึ่ง
เจ้า แล้วก็จิ้นส้มเนื้อ
สีส้ม
ไส้อั่วเนื้อไส้อั่วไก่เจ้า
ไส้โอ ครับอืม
เจ้า
อันนี้คือของดีดอยสะเก็ดเหมือนกันเนาะครับ
เจ้า
โอ้น่ากินสักวันผมต้องไป
<chuckles> เจ้า
ซดไปแอวดอยสะเก็ดเนาะ
เจ้า ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คือชุมชนคุณธรรมวัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีวัดศรีสุพรรณ ถ้ากำเมืองก็ว่าวัดศรีสุพรรณเนี่ยเนาะ <laughs> สวัสดีครับ อาภัยจะกำไหมครับผม อ่าอ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยื่นได้เลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าวันนี้จะนำเสนออย่างของครับนี่
อ๋อค่ะของเรานะคะจะมีหลายอย่างของวัดศรีสุพรรณ มีทั้งสลุงมีการตอกลายแล้วก็มีเครื่องเงินนะฮะแล้วก็เราก็จะมีเอ่อ wellness ที่การ นวดแผนโบราณแล้วก็มีแบบตอกเส้นนะคะแล้วก็มีอะไรหลายอย่างนะนะคะ
อ๋อ อันนี้หมายความว่าจะเป็นการนำเสนอในการเครื่องเปิ่นฮ้องว่าเครื่องนวดโบราณแบบโบราณเก่าเงี้ยเนาะ
แม่นเจ้าแม่นเจ้าแล้วก็
อ๋อ กายภาพบำบัด
แม่นนะคะมีมีหลายแบบเลยของเรานะคะ
มีหลายแบบปกติติวัดติวัดเลยกะ
ค่ะในในในวัดตรงตรงบริเวณนี้เรามีทั้งในวัดและนอกวัดคือเป็น wellness ด้านนอกนั่นนะคะ
อ๋อ ครับ
มีสองจุดเนี่ยนะคะ
มีสองมีสองโซนด้วยกัน
ค่ะ สองโซนค่ะแล้วก็อีก
ก็ ถ้าอยากไปนี่ก็ไปวัดศรีสุพรรณเลยเนาะ
ค่ะมาติดต่อที่วัดศรีสุพรรณได้เลยค่ะ
มันจึงมีติหันครบหมด
เจ้าที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วของเราก็มีอันนั้นด้วยนะคะมีทั้งอ่าที่พี่เขาพูดเมื่อกี้นะก็คือมีนั่งวิปัสสนานะคะสอนวิปัสสนา
ครับ
แล้วเราก็มีทัวร์ชุมชนนะคะ
ครับ
ทัวร์ชุมชนแล้วก็คือเราไปสามวัดเนี่ยนะคะคือวัดศรีสุพรรณวัดหมื่นสารแล้วก็วัดนันทารามนะคะ
สามวัดด้วยกัน
ค่ะสองชุมชนของเรานี่ดังนะนะคะของเราได้ติด
อ่า ครับ ตอนนี้นะครับ
top สิบ ของปีที่แล้ว
ขาดวัดใดวัดหนึ่งก็บ่ได้
ค่ะ
แต่ถ้า
ได้ค่ะ
มีเวลาจำกัดก็ไปวัดหนึ่งวัดใดได้
ได้ค่ะได้
คือวัดหนึ่งศรีสุพรรณหนึ่งละ
ค่ะ
สอง
วัดหมื่นสาร
หมื่นสาร
วัดนันทาราม
อ๋อ วัดนันทารามหมื่นสาร
ค่ะเพราะชุมชนของเรานี่มันจะมีทั้งทำเครื่องเงินเครื่องเขินแล้วก็
ครับ
สมัยก่อนจะมีไม้แกะสลัก แต่ปัจจุบันนี้ไม้แกะสลักมันเลือนหายไปหมดแล้วนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไหว้สาครับ
สวัสดีเจ้า
อันนี้โชว์ให้ผมโชว์อย่างโชว์อย่างให้ผม
วันนี้นะเจ้ากิจกรรมของชุมชนยลวิถีของประเทศไทยเฮานะคะ วัดศรีสุพรรณของเฮาได้หนึ่งในสิบของประเทศนะเจ้า
ครับ
และวันนี้เปิ้นได้จัดคือออกบูธกิจกรรมหลักของเฮานะเจ้าบอกว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยว กิจกรรมเครื่องเงินนะคะ กิจกรรมดุลลาย
อ๋อ
และที่พิเศษที่สุดวันนี้ก็คือว่าเฮาจัดประกวดอาหารเพื่อสุขภาพเจ้า
ครับ
วันนี้อันนี้จะเป็นสำรับตำรับเมนูสุขภาพเลยนะเจ้า นี่เป็นเป็นลาบหมูเป็นหมูออร์แกนิกนะเจ้าเลี้ยงแบบออร์แกนิก
มีอย่างพอครับ หมูออร์แกนิกตัวเอง
เจ้าเป็นหมูออร์แกนิกโตยแล้วก็แกงแคหมู อันนี้หลามหมูออร์แกนิกเจ้า
ลาหมู
เจ้าและอันนี้ก็จะเป็นยำอะโวคาโดซึ่งเป็นฤดูกาลนี้นะเจ้าอะโวคาโดของเฮานักนะเจ้าเฮาก็เลยเอามามาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพตัวนะเจ้าและเป็นอันนี้เป็นน้ำพริก
ครับ ครับ อ๋อ
Amazing ค่ะท่านค่ะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะกินกับผักและดอกไม้ที่เราโชว์นะคะ
ครับ
ดอกกุหลาบแล้วก็เป็นดอกกุหลาบออร์แกนิกนะคะกินได้
ครับ
สามารถเอากินได้และเป็นข้าวซอยนะเจ้า
ครับ
แล้วก็ไก่ที่เราทำเป็นข้าวซอยไก่ก็จะทำมาจากไก่เลี้ยงปล่อยไก่อารมณ์ดีนะเจ้า
อ๋อ ไก่อารมณ์ดี
ใช่ค่ะ
คนกินแล้วก็อารมณ์ดีไข้หัวเฮิกเฮิกเฮิก <laughs> วันค่ำเลยเนาะ
เจ้า กรอบ รักษาสุขภาพแบบองค์รวมค่ะเจ้า
<laughs> อ๋อ แม่นๆเพื่อสุขภาพเลย
เจ้า
<laughs>
ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะเจ้าก็จะเราก็จะมีศูนย์สลานะคะ
ครับ ครับ
วันนี้นะคะเรามีอาจารย์เดี่ยวนะคะ ซึ่งเปิ้นดูแลเรื่องของศูนย์ศึกษาศูนย์สลาสิบหมู่ของเรานะเจ้า
อ๋อ
เปิ้นก็มาสาธิตการทำงานดุลลายโดย และงานที่ที่อ่าท่านถืออยู่เมื่อกี้นะเจ้า
ครับ
รอยพระพุทธบาทเราได้รางวัลห้าดาวของโอท็อปเจ้าส่งเข้าคัดสรรนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
และนี่เราก็เป็นสลุงหลวงนะเจ้าที่เราเอาไว้แห่ขบวนส่งน้ำพระช่วงสงกรานต์ประจำจังหวัดเชียงใหม่เฮานะเจ้า
ครับ ใช้แกนนี้เลย
ใช้แก่นนี้เลยเอาเข้าร่วมขบวนแล้วก็เอาไปส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์นะเจ้าค่ะและอันนี้จะเป็นเงินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
อ๋อ ครับ
โดยพ่อครูดิเรกสิทธิการเป็นศิลปินแห่งชาติเนาะเพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งหรือว่าสร้างโบสถ์ร่วมกับหลวงพ่อวัดศรีสุพรรณนะเจ้า
ครับ
แล้วเปิ้นเนี่ยเป็นชิ้นงานของเปิ้นเลยนะเจ้าเราก็เลยมาโชว์ณวันนี้โดยนะเจ้าค่ะ
อ๋อ ครับอืม
อันนี้ก็เครื่องประดับที่เราพัฒนามา
ครับ
ค่ะบอกว่าจะเป็นเครื่องประดับแล้วก็ช้อนส้อมที่เป็นเงินนะเจ้า อันนี้ก็มาจากที่ว่าปกติเนี่ยสมัยโบราณนะคะ
อืม
ราชวงศ์ทุกราชวงศ์เลย โดยเฉพาะราชวงศ์จักรีที่เราเกิดทันนี่นะเจ้า
ครับ
เพื่อนก็จะมาออเดอร์อ่าช้อนส้อมถ้วยหรือภาชนะที่เอาไปขึ้นโต๊ะเสวยจากชุมชนวัวลายของเฮานะเจ้า
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ เจ้า
อันนี้คือมันนำเสนอในส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
เจ้าก็คือยกเหมือนยกวัดมาเป็นจำลองวัดมาว่ากิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนเจ้า
ไม่ใช่ ครับ แต่ว่าถ้าอยากเห็นเต็มๆก็ต้องไปที่วัด
ต้องไปที่วัดแล้วก็อยากจะชวนเชิญนะคะ ไปเที่ยวเดินถนนคนเดินวันเสาร์นะเจ้าของเราได้รับรางวัลสิบตลาดบกหกตลาดน้ำของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
และเราในวัดเองก็จะมีกิจกรรมศรีสุพรรณอันปลัก ปิดไฟเวียนเทียนตอนประมาณหนึ่งทุ่มเก้านาทีทุกวันเสาร์เจ้า
ครับ
เราจะมีการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาถวายเทียนแล้วก็สืบชะตาและกับเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลกเจ้า
ครับ ครับอ๋อ
อันนี้กิจกรรมนี้ฟรีเจ้าเชิญ
ฟรีนะครับผม
นอกจากว่าท่านจะบูชาเทียนตามอัธยาศัยเจ้า
อ่า
ค่ะค่ะ
โอ
เชิญชวนนะเจ้าพบกับชุมชนยลวิถีวัดศรีสุพรรณค่ะสวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับไหว้สาครับ อันนี้มาจากชุมชนอย่างครับ
อ่าชุมชนวัดศรีนวรัตน์ตุ้งเซียวเจ้า
อ๋อ ตามชื่อนี่เนาะ
แม่นเจ้า เพราะว่าที่เราได้จื้อว่าวัดศรีนวราช เพราะว่าเราเป็นวัดในอ่าบูรณะของเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครองค์ที่เก้าเจ้า
อ๋อ
เลยได้จื้อวัดศรีนวราชหรือแม้แต่โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนศรีนวราชเหมือนกันเจ้า
อ๋อก็เลยใช้ชื่อนั้น
มีจื้อ แม่นเจ้า
แล้ววันนี้มานำเสนอในอย่างเรื่องกันพ้องครับ
วันนี้ในชุมชนของเรานะเจ้าเราก็จะมานำเสนอในส่วนของชุดไทยเขินนะเจ้าชุด เพราะว่าเราเป็นไทยเขินลุ่มน้ำขานเนาะเราก็จะมีชุดไทยเขินนะเจ้าที่เป็นมีเอกลักษณ์ก็คือตรงนี้นะเจ้าซิ่นบัวคว่ำบัวหงายตามที่เราอาจจะเคยได้หันในละครของรากนาครานะเจ้าเราจะเจอการแต่งกายแบบนี้นะเจ้า
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นการแต่งกายแล้วเราตรงนี้เราก็จะมีชุดให้เจ้าในชุมชนของเรานะเจ้าเจ้าเพื่อที่แต่งตัวในชุดไทยเขินแล้วก็แอวในชุมชนบ้านเราเจ้า
ครับ ครับ ไปอยู่ตีตีวัดเลย
แม่นเจ้าที่วัดเลยเจ้า
อ๋อ แล้วก็
เขาก็
รู้สึกว่าจะมีรถรางตัวไหมก็
มีรถรางมีโปรแกรมท่องเที่ยวเจ้าแล้วก็แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อโปรแกรมอาหารนะเจ้าใน
อ๋อ ครับ
จะมีอาหารของของของบ้านไทยของไทยเขินของเราเนาะ
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้เป็นอาหารพี่น้องไทยเกิน
เจ้าเดี๋ยวตรงนี้วันนี้ศรีนวราชของเราก็จะมีเอาบูธของการเอ่อเป็นของกิจกรรมนะเจ้าในการปักผ้า
ครับ
เพราะในชุมชนเราก็จะมีการปักผ้าเพื่อตีต่อยอดเป็นสินค้าภายในชุมชนนะเจ้า
อืม
นี่เจ้าเขาก็จะมีแม่แม่
ครับ
ที่เป็นอ่าวิทยากรฮื้อเนาะเจ้าเจ้าแล้วนี่ก็จะเป็นผลงานของที่เปิ้นปักกันไว้นะเจ้า
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสบาย
ครับ
นะเจ้าเป็นลายอัตลักษณ์ของเจียงใหม่ลายหงส์ในโกมนะเจ้า
อ๋อ หงส์ในกรม
แม่นเจ้าเนี่ยค่ะจะมีหงส์เอียกะตรงนี้
อืม มีหลากหลายลาย
จะ มีเอ่อมีหลากหลายลายแต่ว่าลายที่เป็นอัตลักษณ์ของเจียงใหม่ที่เขาปักกันที่เขา
ครับ
เอามาฟื้นฟูกันอีเนาะจะเป็นลายหงส์ในกลมนะเจ้า
ครับ หงส์ในกรม
แม่นเจ้าแล้วโซนตรงนี้นี่เขาก็จะเอาเรื่องของอาหาร
ครับ
นะเจ้านี่นะเจ้าก็จะเริ่มต้นตีตรงนี้เป็นแกงเหมือนไก่
แกงเหมือนไก่
เจ้าแกงเหมือน
เหมือน
เหมือนแต่ทำมาจากไก่
อ๋อ เหมือน แล้วก็ถ้าเป็นกำเก่าโบราณโบราณนี่เปิ้นฮ้องว่าแกงหยัง
เจ้า ซาโด
<laughs> ชาโดเนาะ
ซาโดเจ้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่า อาหาร
ครับ
ที่มาจากผักเนาะ เหมือนอาหารเป็นยาเหมือนกันนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่ายำสนัดนะเจ้าเราก็จะมีผักที่
ครับ ยำสนัด
ที่ขึ้นในตามฤดูกาลตอนนั้น
ครับ
ตามที่เรามีในชุมชนของเราจะเป็นผักบุ้ง ดอกแก
อ๋อ
ถั่วฝักยาว บะเขือ บะแขว้งกา อะหยังหมู่นี้นะเจ้า
ครับ
ที่เรามี
อื
ส่วนเราแปลงวันเนี้ย
ม
เรามีผักอะหยังเราก็เอามาใส่ในนี้
ครับ
นะเจ้า แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น เปิ้นฮ้องว่าเมนูใน ใน ในคุ้มเจ้าของเรานะเจ้า เป็นสูตรของตังทายาทเจ้าแก้วนวรัตน์เปิ้นมาถ่ายทอดให้เรา
ครับ อ๋อ
ตรงนี้คือเมนูไข่คว่ำ
ครับ ไข่คว่ำ
อ่า
หงายได้ก่อ
หงายบ่ได้เพราะเวลาทอดต้องเอามันคว่ำลงไป
อ๋อ เวลาไปทอดมันคว่ำ
<laughs> แม่นเจ้า
ก็เลยเจจือว่าไก่ไข่คว่ำ
ไข่ไข่คว่ำเจ้า
ถ้าไผ่มาบอกว่าไข่เออไข่หงายนี่
ไข่หงายบ่ได้ตรงนี้จะบ่สุกละ
บ่ได้มั้ย เอาบะซุกไหมก่อนอ๋อ
<laughs> แม่นเจ้า
แล้วมันมีหมายความว่าปอกมันก็บ่ได้เวลาทอดก็บ่ได้
เออเราจะ เราจะเอาไข่ออกมาค่ะ แล้วก็เหลือแต่เปลือก
อ๋อ แล้วแต่เปลือก
ใช่ค่ะ แล้วในนี้ก็จะเป็นหมู่ไข่ หมู่เนื้อสัตว์ เครื่องปรุงต่างๆ
มันต้องสุกก่อนแล้วเอาไปทอด
เราจะมาปรุงหมู่ เรามาปรุงเครื่องหมู่หั้นเจ้าแล้วก็เอาใส่ในนี้
อ๋อ ใส่ในนี้
แล้วก็เอาไปทอดเอาคว่ำหน้าลงทอด
เอาไปทอดอ๋อ
เจ้า
อย่างผมนี่บ่เคยนี่ไปเยี่ยมบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เจ้าสูตรลับเฉพาะ
โอ้มา สูตรลับ
เฉพาะศรีนวรัตน์เต้าอั้น
ศรีนวรัตน์แล้วปกติถ้ายังไปศรีนวรัตน์จะไปซอกกินเนี่ยไปซอกกินได้ที่ไหนครับ
เจ้า ซอกกินได้
รวมรวมกลุ่มเป็นสิบคนครับ แล้วไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
ต้องสิบคนขึ้นไป
สิบคนขึ้นไปครับ
กุ้มตะกี้อูโยอูแบบเขินนี่เหรอ
อู้เขินครับ
อ๋อ แล้วก็สิบคนขึ้นไปแล้วก็จะมีจัดจัดทำมือแบบนี้
จะทำให้แบบนี้เลย นั่งกินด้วยกัน
อ๋อ เพราะเขาว่าไปแอวในชุมชน
แมน
แล้วก็พร้อมอาหารพร้อมอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
แล้วก็มีพิเศษโดยสมมติว่าใครยากเป็น
ครับ
ก็ไปเฮียนด้วยกัน รวมกลุ่มเหมือนกันสิบคนไปเยี่ยด้วยกัน
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็มานั่งกินด้วยกัน
นั่งกินท่านได้เลย
ที่ชุมชนได้เลย
อ๋อ
ที่ไป
นี่เป็นประธานแล้วไปติดต่อกันที่ไหนนี่ยังไง
ครับ ติดต่อผ่านเบอร์โทรได้เลยครับ
เออ
เบอร์โทรอะไรอย่างครับ
นี่เจ้า
ศูนย์แปดสามแปดหกแปดสามสองหนึ่งหนึ่ง
ครับ อ๋อ ตามเบอร์โทรนี่เลยเนาะ
แม่นครับ
ท่านประธานชื่ออย่างนี้ครับ
จิเบิร์มครับผม
ไอ้เบิ้ม
ครับ
พี่เบิ้มอ๋อพี่เบิ้ม
ครับ ธรรมรัตน์ครับ
อ๋อ อันนั้นไปสนใจพี่น้องสนใจอยากไปแอวชุมชนศรีนวรัตน์นี่เนาะต้องไปตามนี้เลย อ่ะและโอเคขอบคุณครับท่านประธานเบิ้ม และในส่วนนี้คืออย่าง
ตรงนี้เป็น อ่า จะฮื้อจิม เดี๋ยวสักกำก็จะมีการ
ประกวด
ประกวดแม่นเจ้า
อ๋อจะให้จริง
อันนี้จะมีฮื้อจิม แต่ถ้าว่าอยากได้แกงเหมือนไปกินที่บ้าน
อ่า
วันนี้เรามีฮื้อเอาไปกิน ไปซื้อไป
ครับ
อ่า จำหน่ายที่นี่ตัวเจ้า
ครับ แกงเหมือนนี่กล้ามาได้ยินแบบเดี๋ยวนี้เนอะ
แกงเหมือน <laughs> แกงเหมือน
โอ้ แกงเหมือน
แกงเหมือนไม่ใช่แกงแต้นะ เหมือน
ครับเหมือนมาได้
เหมือนบาดาย
<laughs> เหมือนมาได้
เหมือนบาดาย
ชาโด <laughs> เด็ดกว่านั้นก็คือถ้าเป็นบะเกานี่ผมต้องว่า <laughs> บะกล้าบอกอะ
โอ้อู้บ่ได้ <laughs> คือมาหูเอาที่คนเดียวที่ชุมชนศรีนวรัตน์ตุงเซียวนะเจ้า
อู้มาได้ <laughs> โอเค อยากรู้ว่าแกงเหมือนหรือว่าชาโดคืออย่าง ต้องไปแอวตีชุมชนศรีนวรัตน์
ตุงเซียว
แม่นก็ ตุงเซียวตัวเอง
แม่นเจ้า
เนี่ยสักวันผมจะไป
<laughs>
เออสักวันผมจะไปเจาะเนาะ
ได้เจ้ายินดีต้อนรับเจ้า
อ่า หมดแล้วเนาะศรีนวรัตน์
เจ้า หมดแล้วเจ้า
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับเจ้า